Farlin และผู้เชี่ยวชาญร่วมพัฒนา ขวดนมที่จะทำให้ทุกมื้อของลูกน้อยเป็นเรื่องง่าย แม้จะมีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ ขวดนมซิลิโคนที่ออกแบบมาพิเศษโดยเฉพาะ ผ่านการวิจัยและพัฒนาอย่างเต็มที่สนับสนุนโดย Farlin Hospital หมดปัญหาดูดนมยากพร้อมกันสำลัก จุกนมซิลิโคนดีไซน์พิเศษ กระชับพอดีกับเพดานปาก เข้ารูปปากได้พอดี พื้นที่ต่างระดับช่วยให้เคลื่อนไหวได้สะดวกตามร่องแหว่ง ป้องกันการรั่วไหลการสำลักได้อย่างดีเยี่ยม ตัวจุกนิ่มยืดหยุ่นสูง ลดแรงดูดที่ต้องใช้ ลูกน้อยดูดนมง่ายไม่ต้องใช้แรงเยอะ ที่สำคัญยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อปากและลำคอให้แข็งแรงขึ้น ในระยะยาวด้วยค่ะ มีวาล์วป้องกันโคลิกในตัว ป้องกันลมเข้าท้อง ช่วยลดอาการท้องอืดและไม่สบายตัวได้
ขวดซิลิโคนเกรดพรีเมียม ผ่านการรับรองมาตรฐานจากมอกและ เอส จี เอส นิ่ม น้ำหนักเบา บีบง่าย สามารถควบคุมการไหลของน้ำนมได้เอง ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ทรงขวดจับถนัดมือ ทำความสะอาดง่าย ทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จุกนมมี สอง ขนาดให้เลือกใช้ S สำหรับเด็กแรกเกิด และ M สำหรับ หก เดือนขึ้นไป
ออกแบบด้วยหัวใจให้เจ้าตัวน้อยก้าวข้ามทุกอุปสรรคเพื่อการเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพ เลือก Farlin แบรนด์ดังจากไต้หวัน มีใบรับรองและรางวัลมากมายจากสถาบันระดับสากล